นี่ค่ะไอ้อะไรนะเดี๋ยวเม็ดมะม่วงหิมพานต์อะค่ะแบบใส่เกลือนะ อันนี้เกลือน้อยเหมือนกันอันนี้ก็มีเกลือแต่น้อยหน่อย แล้วก็หลายๆชนิดเนี่ยมีหลายอย่างอันนี้เป็นแบบไม่มีเกลือ นี่ค่ะเขาเราเป็นถ้าเราซื้อมันต้องใส่ถุงนะคะแล้วเอาไปชั่ง ไอ้อันเนี้ย นี่ค่ะไม้ตักมันอยู่นี่เมื่อกี้เราไปมองด้านล่างเขาไม่ได้วางไว้นี่เขามีแขวนไว้เลยนะเรียบร้อยสีฟ้าอ่อนถ้าเราจะซื้อพวกขนมพวกอะไรต่างๆเนี่ย เม็ดถั่วเม็ดอะไรพวกเนี้ยเม็ดมะม่วงหิมพานต์อะไรพวกนี้ก็ใช้เนี่ย คล้ายๆทัพพีพลาสติกเนี่ยค่ะตักใส่ถุงเดี๋ยวนะถุงเขาไปไหนอะ ถุงเขาอยู่นี่เนี่ยถุงเขา เนี่ยถุงเขาหน้าตาเป็นแบบเนี้ย ถุงไม่ใหญ่นะคะมีสองสี สีออกแดงชมพูแล้วก็ออกสีเขียว เขียวตองอ่อน นี่ค่ะ ก็หยิบมานี่หยิบถุงมานี่แล้วก็หยิบทัพพีเนี่ยทัพพีพลาสติกเนี่ยแล้วก็ไปตักขนมต่างๆที่มันมีอยู่เนี่ยเขามีฝาปิดอย่างดีนะคะ อย่างเป็นซองเขาก็มีขายนะคะเม็ดมะม่วงหิมพานต์ถ้าเราไม่อยากซื้ออย่างช่างเราซื้อเป็นซองเขาก็มีราคาตายตัว